นาคที่มีกายสีดำนิลหรือนาคตระกูลกัณหาโคตมะ จุดเด่นของนาคตระกูลนี้คือถือกำเนิดมาจากคราบเหงื่อไคลและสิ่งหมักหมมต่างๆ มักจะอาศัยอยู่ในหนองน้ำลึกหรือแหล่งทะเลลึกอันลึกลับ เขามักจะทำหน้าที่เป็นทหารเฝ้าสมบัติอันมีค่าใต้มหาสมุทร พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะที่พวกเรารู้จักกันดีและเป็นที่เคารพบูชาคือ องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช คนที่เคยมีภพชาติใดเคยเกิดเป็นนาคตระกูลกัณหาโคตมะมาก่อน พวกเขาจะมีนิสัยเหมือนดั่งลมพายุ โกรธง่าย โมโหง่าย อารมณ์ร้อนและไม่ชอบให้ใครมาบังคับ แต่ในทางกลับกันเวลาที่พวกเขาเข้าสังคมหาเพื่อน จะเป็นคนที่มีความเฮฮาร่าเริง เข้ากับคนง่าย ไม่ค่อยจะปิดบังอะไร ไม่มีอะไรลับหลังครับ ถึงพวกเขาจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นก็ตาม เขาก็ยังฝักใฝ่ในทางธรรม ไม่เคยคิดทำร้ายใครก่อนครับ